เปิด 6 กลโกงมิจฉาชีพออนไลน์ save คลิปนี้ไว้ดูและกดแชร์ให้คนที่เรารู้จักด้วยจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราอยู่ในยุคของโลกออนไลน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินต่างๆ การโอนเงิน การซื้อของนะคะ ตอนนี้เขามีออกมาเตือนแล้วนะคะ เกี่ยวกับ 6 กลลวงมิจฉาชีพออนไลน์ค่ะมีอะไรบ้าง มาเริ่มเช็คกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกค่ะก็จะเป็นมิจฉาชีพในเรื่องของการหลอกให้เราลงทุนนะคะ อันดับแรกเนี่ยจะหลอกให้เราเริ่มลงทุนโดยการเปิดบัญชี โอนเงินไปลงทุนนะคะในระยะแรกๆเนี่ยก็จะได้ค่าตอบแทน ได้ผลตอบแทนคืนมาค่อนข้างสูง พอเราลงเงินไปมากขึ้นโอนเงินไปมากขึ้นนะคะ ก็จะเชิญเงินหนีไปหรือว่าปิดช่องทางให้เราไม่สามารถติดต่อได้2นะคะก็จะมาในเรื่องของการแอบอ้างนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร โทรมาหลอกนะคะ บอกว่าเรานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นการฟอกเงิน หรือว่ามีการส่งพัสดุต้องสงสัย จากพูดจาข่มขู่ให้เรารู้สึกกลัวนะคะ แล้วก็บอกว่าเรานั้นต้องโอนเงินเข้าบัญชีเขาเพื่อทำการตรวจสอบ เราก็จะเสียเงินไปเลยนะคะ ไม่มีการตรวจสอบอยู่จริง แล้วก็ปิดช่องทางการติดต่อเราไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย 3 ค่ะเป็นเรื่องของการหลอกให้กู้เงิน สินเชื่อด่วนต่างๆโฆษณาไว้เลยนะคะว่าอนุมัติไวไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วก็ไม่เช็คเครดิตด้วย ถึงแม้ว่าเราจะเครดิตไม่ดีเราก็สามารถกู้ได้ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะหลอกให้เรานะคะโอนเงินค่าประกันหรือค่าดำเนินการล่วงหน้า เมื่อโอนแล้วเนี่ยก็จะเงียบหายไปเลยนะคะหรือไม่ก็บอกเราว่าเรานั้นโอนไม่ผ่านและไม่มีเงินคืนให้ 4 นะคะ หลอกให้ทำงานออนไลน์ค่ะ อันนี้คือฮิตมากๆ และหลายคนก็ตกเป็นเหยื่อเยอะมากๆ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยใครๆก็อยากจะมีอาชีพเสริม อยากทำงานออนไลน์กันนะคะ มักจะถูกหลอกโดยกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้นะคะ ว่ามีอาชีพเสริมมีงานเสริมให้ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์หรือปักตะกร้าสินค้าก็ชักชวนไปทำงานง่ายๆ ได้ค่าตอบแทนวันละ 500 ถึง 1,000 บาท ภารกิจแรกนั้นจะให้เราเติมเงิน เพื่อรับงานชุดใหญ่นะคะ หลังจากนั้นก็จะเงียบหายไปเลยค่ะทุกคน 5 ค่ะ หลอกว่าเราได้รับรางวัลหรือเราได้รับพัสดุจากต่างประเทศโทรมาแจ้งเราเลยนะคะ ว่าเราได้รับรางวัลเป็นเงินสด เป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์ หรือโทรศัพท์นะคะ แต่เราจะต้องโอนเงินไปก่อนเพื่อหักค่าภาษีถึงจะได้รับรางวัลเหล่านี้ หรือจ่ายค่าดำเนินการค่าจัดส่งใด ๆนะคะ ซึ่งสรุปแล้วเนี่ยเมื่อเราโอนเงินไปก็จะเงียบหายไปเลย รางวัลเหล่านี้ไม่มีอยู่จริงนะคะ และสุดท้ายค่ะ 6 นะคะ หลอกว่ารับเหมาซื้อเสื้อผ้ามือสองอาชีพเหล่านี้นะคะ มักจะแฝงตัวอยู่ในกลุ่ม Facebook หรือว่าเป็นกลุ่ม LINE นะคะ จะบอกไว้เลยว่ารับซื้อเสื้อผ้ามือสองหรือว่าสิ่งของที่เป็นสิ่งของมือสอง เมื่อเราสนใจนะคะ ก็จะให้เราโอนเงินไปมัดจำก่อน หรือเติมเงินเข้าระบบให้เข้าเกณฑ์ก่อนในการร่วมกลุ่มขายเสื้อผ้ามือสองกับเขานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเงียบหายไปเลย เราเสียเงินฟรีค่ะ ซึ่งก็มักจะทำกันเป็นกลุ่มนะคะ อยู่ในกลุ่มมีหน้าม้าเรียบร้อยเลยค่ะทุกคน 6 ข้อนี้นะคะ ระมัดระวังกันด้วย อย่าลืมนะคะ กดแชร์หรือบันทึกคลิปนี้ไว้ดูได้เลยค่ะ เป็นข้อมูลที่ดีมากๆ ทางภาครัฐเขาก็ออกมาเตือนแล้วนะคะ ใครเคยโดนหลอกไหมโดนแบบไหนและดำเนินการอย่างไรก็ร่วมกันแชร์ คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้สำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ